มักความเป็นไทบ้าน มักความเป็นผู้บ่าวไทบ้านแบบนี้ล่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบง่ายๆบ่ต้องไปแข่งขันกับผู้ใด อยู่บ้านอยู่ซองเมาะๆแมะๆนำพ่อนำแม่ ยามเช้าก็ออกไปเฮ็ดงาน ถ้าผู้ใดมีงานมีการเฮ็ดก็พากันออกไปเฮ็ดงานซะก่อน บางคนก็กรีดยาง บางคนก็ไปเฮ็ดงาน บริษัทบางคนก็ไปเฮ็ดงานอบตอบตเฮ็ดงานทางลงทางหลวง พอเลิกงานยามมื้อแลงแล้วก็พากันมาซุมกันแบบนี้ล่ะพี่น้อง
ครับอืม จับทุกรอบมาลดเนาะ
จับครับจับอีหลี
จับอีหลี อ่ะมาไปเบิ่งตอนแล้วกันแล้วกันเนาะ
พากันเลิกงานแล้วก็พากันมาซุมกัน หาแนวอยู่แนวกินมาซุมกันแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นก้อนคือเก่าม่วนซื่นโฮแซวไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เครียดบ่หยังสนุกสนานบู๊ยแต่ละทีมงานก็มารวมกันมื้อนี้ก็มีทีมงานอ่าแบบเค็งๆกับทีมงานอ้ายโอนโตน ผมนี่แหละครับ มื้อนี้ก็พาทีมงานมาหาน้องหานุ่งเยี่ยมน้องเยี่ยมนุ่งคือเก่าเออน้องนุ่งก็ต้อนรับดีดีแต่ละมื้อแต่ละเว็นโอ้เป็นกันเองแบบผู้บ่าวไทบ้านแบบนี้ล่ะพี่น้อง ไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด เออ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินเก่าคือคำผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านั่นล่ะ เป็นทีมงานเดียวกันไปเลยเนาะเออกลมกลืนไป ผมก็คิดว่ามันเขาเรียกว่าทัศนคติมันตรงกันนะนะกับน้องนุ่งเนี่ยปะโถ่ยเออได้หยังก็คิดฮอดกันเด้เออหาลางเที่ยนี่ป้าโทรโทรหากันนี่คักก็โทรหาเมียอีกซั่นดอก เมียข่อยจนว่าปาดโทรหากูยังไม่โทรบ่อยขนาดนี้ว่าซั่นเอ้ามื้อนี้ให้ได้หยังมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
อ่ะครับพี่น้องบัตรนะสุกเรียบร้อยครับเออ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
มาเบิ่งตะกล้องพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเพื่อโอ้ย มาไอ้ ลาบไก่แบบคำๆครับ
แบบคำๆซะเนาะ
กำลังคำแห้งเลยตอนนี้
สิกินน้ำมันเขาก็บ่ให้
เฮ้ย
เขานะ
มันมีข้าวฮ้อนกับข้าวเย็น
ลำก่อนลำก่อน
บ่
ลำก่อน
ขอเขาไว้
แม่ต้องลำก่อนอ๋อ
อันนี้ฮ้อน
โอ้ลำคอเข่าเต้
อันนี้
เย็นเอ็นไง
อุ้ย
ไปเตือนมึงนั่นน่ะ
พูดอะไรเนี่ย
โอ้
ของแท้ปะเนี่ย
สม โอ้หลังบ่ค่อยได้ละ
ของแท้ลากล้ออ่ะ มาปะเนี่ย
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เลยวะ คัก
คักคัก
คักเลย มึงเนี่ยนี่ละ
นี่เลยผู้ใดสดนะ
อันนี้ไก่บ้านบ้านห้องของแท้ครับ
อืม
บ่ต้องใส่ปีเพิ่มขนาดนะอืม
ฝีมือเลยมาเจ้า
รู้ว่า
อืม
ฝีมือสุดยอดเลย
อืม โอ้เยอะเลยไอ้ต้มอ่ะ
น้ำใสใจจริง
อืม
อืม
ของแท้ป่ะ
อืม
อื
ใส่ใจกินครับ อืม เอาอยู่ว่าซิ มันระเบิด
ได้เบิด
มักความเป็นผู้บ่าวไทบ้านแบบนี้ล่ะพี่น้อง มีหยังก็กินนำกัน มีหยังก็มาซุมกันกิน มีหยังก็ซอยกันคิดซอยกันทำ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยัง มื้อนั้นสิเฮ็ดเมนูจั่งใดก็ซอยกันคิดซอยกันเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้อง ความเป็นผู้บ่าวไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย เรียบง่ายบ่เรียบหรู ก็อยู่แบบพี่แบบน้องแบบนี้ล่ะครับ บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะครับ อยู่ง่ายกินง่าย มีหยังก็กิน หาอยู่หากินก็หาแบบง่ายๆ ลงน้ำหาปลา ขึ้นบกมาก็หาแนวอื่น ขึ้นต้นไม้ไปก็ได้มิ่มก็มี แต่ว่ามื้อนี้อยากกินบักม่วงป่าแท้ว่าน้อง เดี๋ยวข้อยจัดให้ว่าซั่น แบบเค็งๆว่านั่นนะ